พุทธศาสนาวัดท่าสะอาด จะกล่อมลูกครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ครูฮ้อนแดด เว็บครูบ่เห็นเธอ
เดี๋ยวครู
เอาดีๆเอาดีๆเริ่มเลย
นอนศาลาหลับตาแม่สิกอม
คุ้มค่าฮ้อนแดดเด้ดิ
นอนอูแก้วนอนแล้วแม่สิกวย นอนศาลากันระยาน้อยอ่อนแม่สิสอนลูกแก้วจอมสอย
หาโฮมมาให้แน่
คอยฟัง เป็นคนนี้ยังเก่งผู้ใหญ่คารวะละผู้เฒ่ายังใจให้หมอบคาน ยังไกลเพิ่นให้เจ้าเอิ้นขอทาน
เว็บครูฮ้อนแดด
เพิ่นเอิ้นขายเจ้าอย่าได้เว้าหยาบเป็น บ่จบบ่งาม กริยาเลวทรามขายหน้าพ่อแม่ ลูกขี้แพ้ พ่อแม่อยากอาย เกิดเป็นชายวิชา เป็นสามเพิ่น